ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้วันที่ 31 เดือนมีนาวันอาทิตย์ วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะ มาถ่ายทำให้ท่านผู้บังคับการ ภูธรจังหวัดสุรินทร์คือท่านพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณท่านก็จะนำคณะ ทีมงานของท่านนะครับนำอาวุธไปที่ชะอำนะเพื่อที่จะนำไปคืนคลังแล้วก็จะนำอาวุธที่ทันสมัยใหม่ๆเพื่อให้ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เราได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเดี๋ยววันนี้เราจะ รอถ่ายทำให้ท่านนะครับจะส่งท่านเพื่อที่จะเดินทางนะครับเดี๋ยวติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านผู้บังคับการนะครับพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณด้วยกันนะครับสวัสดีครับตามท่านผู้บังคับการเลยครับ
อาวุธปืนของทางราชการนะครับจำนวน 672 กระบอกนะครับเพื่อไปส่งที่คลังอาวุธที่จังหวัดเพชรบุรี นะครับก็เป็นปืนปลดประจำการ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เอาไปเก็บไว้ซึ่งก็อาจจะได้รับอาวุธปืนชนิด ที่ คุณภาพ ดีกว่า
ที่ทันสมัยนะรุ่นใหม่ๆ
ที่ทันสมัยกลับมารุ่นใหม่กลับมาครับ
ครับขอให้ท่านผู้บังคับการ ภูธรจังหวัดสุรินทร์ครับท่านพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับทำ หมู่คณะนะ ทางพวกพี่ๆตำรวจทุกท่านเดินทางปลอดภัยแล้วก็กลับสู่ที่หมายเหมือนเดิมจะได้มาร่วมกิจกรรมดูแลพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านนะครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 31 นะครับ ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้ มาส่งคณะท่านเพื่อที่จะเดินทาง ไปชะอำนะเพื่อที่จะนำอาวุธไปส่งคลังนะครับเพื่อจะรับอาวุธที่ทันสมัยใหม่ๆนะครับ ครับตอนนี้คณะท่านก็ได้ ขึ้นรถตู้แล้วนะครับท่านพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มาเยอะแยะมันเนี่ย
รถตู้อ่ะพร้อมไหมคันนั้น
คุณไปไหนอ่ะ
คุณไปนั่งโน่นไม่สบายข้างหลัง
ได้มาเนี่ย ข้างหน้าก็ได้
นั่งหน้าเลย นั่งหน้าผู้คนขับ
ครับตอนนี้ก็คณะ นะครับคณะของท่านผู้บังคับการก็จะ เคลื่อนออกจาก ตำรวจภูธรนะฮะจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับกำลังจะ ออกเคลื่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ท่านได้ขึ้นรถตู้ ของ สำนักงาน ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ขาว่าแคบอ่ะ
นอนยาวเลย นอนเลยครับ
นอนเลย ตำรวจคนเดียวครับ
ตอนนี้ท่านผู้การท่านก็ ท่านจะเดินทางไปส่ง
ได้หรอกแต่ว่าป้องกันไว้ก็ได้ คนที่ไปนั่งก็มีความพร้อมหน่อยนะ
ครับอาทิตย์ที่ 31 เดือนมีนานะครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมา ตำรวจภูธร จังหวัดสุรินทร์นะครับ เผอิญมาพบท่านผู้บังคับการนะครับท่านพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณนะ ท่านก็ จะ นำ อาวุธ ไปส่งคลังครับ
เคยเข้าป่ะ
ไหนนะ
เคยเข้าป่ะ
อันนี้เขาคือชุดอะไรนะครับไทยชุดสวาทตรวจเด็กจุดเสี่ยงกลางคืนครับ
ใช่ ตอนคืนมีผอ.มาช่วยป่ะ
ก็มีบ้างไม่มีบ้างครับ
หายแล้วทีนี้เดี๋ยว
แต่บางทีผมก็อาจจะไม่ได้สังเกตครับ
เออ
คือเขาจะอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่
แต่มานั่งประจำจุดตรงนี้ไม่มีครับ มีแต่นอคอเราอย่างเดียวเลยครับ
แต่กลางคืนจะเป็นร้อยเวรนอน
เป็นร้อยเวรก็
บางทีเขาอยู่
เออ
ไปพร้อม เดี๋ยวผมประจำรถตู้
ป้ายเปิด
อ๋อนี่น้องมัน ไหน ตัวคอมันหายผมก็เลยถอดให้ มันก็ออกนะเดี๋ยวได้เห็นแล้วจวกอีกผมก็เลยถอดให้
จวกแกต่อ
ไม่ดี แล้ว
ไม่มีไลฟ์สดจ้ะ มาส่งนายนายจะไปราชการไม่มีวันหยุด
ครับ
ครับผม นายครับฝากผ่านคลิปสักนิดหนึ่งครับในวันนี้วันอาทิตย์ที่ 31 เดือนมีนาครับนายครับวันนี้นาย จะเดินทางไปที่ไหนครับเชิญเลยครับท่าน
ครับวันนี้ก็พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ สังกัดตำรวจภูธรจังหวัด
ผมไม่ปล่อยพี่เยี่ยมไปรับเขาเนี่ย ขอตัวไว้
มีกำลังใจเลยใช่ไหม
17,000
ส่วนมากจะไปตามสาขามากกว่า
สาขา
สาขาจัดงานก็ไป
ที่กี่สาขา
มี10
เฉพาะในจังหวัดสุรินทร์
ในจังหวัด
ที่ไหนบ้าง
301
ครับตอนนี้คณะ ท่านผู้บังคับการ ภูธรจังหวัดสุรินทร์ ท่านพลตำรวจตรี สุคนศรีอรุณครับตอนนี้ รถของท่านก็ได้ เคลื่อนขบวนนะครับ ออกจากสภ.สุรินทร์นะเดินทาง ได้ออก พร้อมคณะนะครับตอนนี้ได้ออกไปแล้วคณะที่สองครับคณะที่สองที่ขน อาวุธนะครับเพื่อที่จะ ไปส่งนะครับที่ชะอำนะครับ ครับตอนนี้ก็คณะก็ได้เคลื่อนขบวน นะครับออกจากสภ.เมืองสุรินทร์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยวันนี้วันอาทิตย์ที่31ช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ นะครับขบวนของท่านผู้บังคับการ นะครับพลตำรวจตรีสุพลศรีอรุณก็ได้เดินทางออกจากสภ.เมืองสุรินทร์นะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่
ครับผม ครับวันนี้เราก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้บังคับการนะครับคนดีที่ท่านมาดำรงตำแหน่งนะครับอยู่ที่ ตำรวจภูธร จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ตอนนี้ท่านขยันขันแข็งครับเพิ่งเสร็จกีฬานะจัดกีฬา17อำเภอแล้วก็หลายสภ.นะครับมารวมกันหมดนะเป็นหนึ่งเดียวนะครับ เป็นปึกแผ่นนะครับให้พี่น้องตำรวจของเราได้มา ร่วมแข่งขันกีฬา ผูกสัมพันธไมตรีนะครับ